ช่วงนี้นะ ฝนตกชุก แล้วก็ตกได้ทุกเวลา เช้าสายบ่ายเย็นค่ำ หรือว่ากลางดึก บางครั้งก็ตกขณะที่เรา กำลังทำวัดสวดมนต์ หรือว่า กำลังฟังธรรมด้วยซ้ำ เวลา ฝนตกนะ ยิ่งตกหนักเท่าไหร่เนี่ย นะ เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ มาสังเกตจิตใจของเรานะ ใจเรากระเพื่อมไหม มีความหงุดหงิดมีความกังวลไหม หงุดหงิดที่เสียง ฝนกระทบหลังคา มันดังกลบ เสียงสวดมนต์บ้างละ หรือว่า มารบกวนการฟังคำบรรยายบ้างละ หรือบางทีก็กังวลว่า มันจะสาดเข้า กุฏิที่พักของเราไหม ให้ลองสังเกตดูใจของเรา มันมี ความทุกข์เกิดขึ้นไหม ในขณะที่ ได้ยินเสียงฝนตก บ่อยครั้งนะ แม้ตัวเราไม่เปียกเพราะฝนนะแต่ใจเราเปียกแล้ว ใจเปียกฝน เพราะว่า เกิดความ วิตกกังวลเกิดความหงุดหงิด นะ เพราะว่าฝนที่เทลงมา ใจที่เปียก นะใจที่ หวั่นไหวกระเพื่อมเพราะฝนนี่ เป็นเพราะอะไร นะ เป็นเพราะเราไม่มีสติรู้เท่าทันใช่ไหม นะ สตินี่เป็นเครื่องรักษาใจนะ เวลาฝนตกเนี่ย เรานั่งอยู่ ที่หอไตร หรือที่ศาลาหน้าก็แล้วแต่ ฝนตกยังไง นะกระหน่ำเทลงมาแค่ไหนเนี่ย แต่ตัวเราไม่เปียกเพราะอะไรนะ เพราะมีหลังคานะกันฝน หลังคา มันทำให้ แม้ รอบศาลาจะเปียกชุ่ม หรือบางทีเจิงนองนะแต่ว่า ตัวเราเนี่ยกลับแห้ง ฉันใดก็ฉันนั้นนะ ใจเราเนี่ย ไม่เป็นอะไร ใจเราเป็นปกติ แม้ว่าฝนจะเทลงมาแค่ไหนเนี่ยเพราะอะไรนะ เพราะเรามีสติเป็นเครื่องรักษาสตินี่ก็เปรียบเหมือนกับหลังคา ไม่ว่าจะที่หอไตรหรือที่ศาลาหน้าหรือที่กุฏิเรา เพียงแต่ว่า หลังคานี่มัน รักษากายไม่ให้เปียก นะ ส่วนสติก็รักษาใจไม่ให้ทุกข์ เมื่อมีฝนเทลงมาหรือไม่ว่ามีอะไรมากระทบก็ตาม พระเจ้าเคยตรัสเป็นภาษิตนะว่า เรือนที่มุง หรือบังไว้ดีแล้วเนี่ย ฝนย่อมไม่รั่วรดฉันใดนะ จิตที่รักษาไว้ดีแล้ว หรือจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วนะ กิเลสราคะย่อมไม่รั่วรดฉันนั้น เมื่อกิเลสราคะไม่รั่วรด ก็ไม่เกิดความทุกข์ขึ้นกับใจ สิ่งที่จะ รักษาใจเนี่ยไม่ให้ ถูกครอบงำด้วยกิเลสราคะหรือ ความทุกข์นั้นนะคืออะไรนะ ก็มีสตินะ มีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวสมาธิปัญญาเป็นต้น แต่ว่าสตินี่เป็นตัวหลักเลย สตินี่มันก็เหมือนกับตาในนะ เรามีตาเนื้อ เพื่อ ระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้น ไม่พาตัวเข้าไปเจอกับอันตราย ภายนอกไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์งูเงี้ยวเขี้ยวขอ เหว หรือว่าน้ำที่กำลังไหลบ่าอย่างแรง นอกจากหูนอกจากตาแล้วก็หูนะ ก็ทำหน้าที่นี้เช่นกัน นะจมูกลิ้นนะ ก็ช่วยทำให้เรานะ หนีห่างจากอันตราย ไม่ว่าจะมาในรูปใดก็ตาม รวมทั้งกายสัมผัสนะ ไอ้พวกนี้มันมีหน้าที่ที่จะทำให้เราเนี่ย ปลอดภัยนะไกลจากความทุกข์ไกลจากอันตราย แต่อันตรายมันก็ไม่ได้มีแต่ภายนอกนะ อันตรายมันก็มีภายในด้วย ไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเศร้าความเกลียดความเครียด ความวิตกกังวล นะ ความโลภความอิจฉา พวกนี้เนี่ยมัน เป็นอันตรายที่ สามารถทำร้ายจิตใจของเรา นะ ให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือว่ากลัดกลุ้ม นะ จนกระทั่ง ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมนะ อันตรายภายใน เดี๋ยวนี้มันก็ กลายเป็น เรื่องที่โดดเด่นขึ้นมาในชีวิตประจำวันของ คนสมัยใหม่เพราะอันตรายภายนอก มันไม่ค่อย มีมากเท่าไหร่แล้ว ยกเว้นในช่วง2 ปีที่ผ่านมานะที่ โควิดแพร่ระบาด แต่ไม่นานก็จะสงบลงไปนะโควิดเนี่ย แล้วอันตรายภายในก็จะ กลับมา รบกวนจิตใจใหม่ที่จริงมันก็รบกวนจิตใจเราอยู่แล้ว มันก็รังควานจิตใจเราอยู่แล้วยิ่ง ได้ฟัง ข่าวเกี่ยวกับโควิด นะยิ่งฟังมากเท่าไหร่เนี่ย นะใจก็ยิ่งเป็นทุกข์ ที่ใจเป็นทุกข์เนี่ยนะมันก็เพราะว่า ขาดสติ ไม่ใช่ว่าฟังมากๆแล้วมันจะเกิดความทุกข์เกิดความกังวลขึ้นมาทันที นะ มันก็เช่นเดียวกับ เสียงดัง มากระทบหูเราไม่ใช่ว่าเราจะ เกิดความโกรธเกิดความทุกข์ทันที นะ มันต้องมีความปรุงแต่งนะเกิดขึ้น มีความ ชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจ นะ มีความรู้สึกว่าดีหรือไม่ดี ฝนตกเนี่ย เห็นฝนตกได้ยินเสียงฝนตก นะถ้า มองว่าฝนเนี่ยคือสิ่งที่ดี ก็เกิดความยินดีเกิดความพอใจไม่ทุกข์ แต่ถ้ามองว่าฝนนี่ไม่ดีทำให้ทางเฉอะแฉะ ทำให้น้ำท่วม นะ พอได้ยินเสียงฝนกระทบหูเข้าใจก็ เป็นทุกข์ทันที นะ และเมื่อเป็นทุกข์แล้วก็ยังไม่รู้ทันนะ ว่ามีทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ หรือไม่รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิดความกังวล ไปแบกไปยึดมันเอาไว้นะหรือว่าเข้าไปเป็นนะ มันก็ กลายเป็นทุกข์ขึ้นมาทันที ทุกข์มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีที่มีการกระทบ ไม่ว่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย หรือแม้แต่ทางใจนะ แต่มันเกิดขึ้นเพราะ การปรุงแต่งโดยไม่รู้ตัว แล้วก็การเข้าไปยึดเข้าไปแบกเข้าไปถือมันเอาไว้ ทั้งที่ มันทำความรุ่มร้อนให้กับจิตใจทั้งที่ มัน สร้างความหนักอกหนักใจให้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เนี่ย ส่วนหนึ่งแล้วส่วนสำคัญด้วยเพราะว่าการขาดสติ ไม่มีสติตั้งแต่เมื่อเกิดผัสสะคือการกระทบแล้วล่ะ คือเมื่อ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง ไม่รู้ทันความปรุงแต่งที่เกิดขึ้นกับใจ นะ แล้วก็ไม่รู้ทันอารมณ์นะที่มันเกิดขึ้นตามมานะ ที่จริงบางครั้งไม่มีอะไรมากระทบจากภายนอกนะแต่ว่า ใจมันเผลอคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ คิดไปเรื่องถึงเรื่องราวในอดีต ไม่ว่าจะเป็นวันวานอันหวานชื่นนะ หรือว่า วันคืนนั้นคืนขมนะ จะดีหรือร้าย พอหวนนึกไป มันก็ทำให้เป็นทุกข์ได้เพราะว่า วันวานอันหวานชื่นมันก็ ไม่เหลือหลอแล้วเกิดความอาลัยอาวรณ์หรือพอนึกถึง วัน คืนที่คืนขมเนี่ยมันก็เกิดความแค้นเกิดความเศร้า ตามมา อันนี้เพราะเผลอนะ เผลอไป ไม่รู้ทันความคิด และพออารมณ์นั้นเกิดขึ้นตามมาก็ไม่รู้ทันอีก ไม่รู้ทันแล้วยังไม่พอนะยังไปแบกไปยึดมันเอาไว้ ถ้าเรามีสตินะ สติจะรักษาใจไม่ให้ เกิดความทุกข์อย่างนี้เกิดขึ้น มันช่วยทำให้เรารู้ทันความปรุงแต่ง หรือถึงแม้จะไม่รู้ทันความปรุงแต่งแต่ว่าเวลาใจมันเผลอนึกไปถึงเรื่อง อดีตก็ตามอนาคตก็ตาม ก็จะไม่ลากยาวไปไกลก็จะรู้ทัน นะ แล้วก็วางมันลงได้หรือว่า พอเกิดอารมณ์ตามมานะก็รู้ทันไม่ปล่อยให้มันมาครอบงำใจหรือไม่ไปแบกไปยึดอารมณ์นั้นเอาไว้ เป็นเพราะไม่มีสตินะ เราจึงแบก ยึดถืออารมณ์ที่ ทำให้เป็นทุกข์นานาชนิดเลย พระเจ้าเนี่ยเคยสอนเคยแนะนำพระนันทิยะนะพระนันทิยะนี่ตอนหลังก็เป็นพระอรหันต์ พระเจ้าแนะนำพระนันทิยะว่า นะ ให้วางข้างหน้าข้างหลังและท่ามกลาง นะ อย่ายึดติดอารมณ์ ใดๆไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อดีต อนาคตและปัจจุบัน อารมณ์ใดที่พอใจหรือไม่พอใจเมื่อเกิดขึ้นก็ให้วางไว้เป็นกองกองอย่าแบกอย่าถือเอาไว้ อย่าเก็บเอาไว้ เมื่อเขาด่าว่าเราบนบกก็ให้วาง คำด่าว่านั้น ไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องเอาลงน้ำ เมื่อเขาด่าว่าเราในน้ำก็วาง คำด่าว่านั้นลงในน้ำไม่ต้องเอาขึ้นบก เมื่อเขาด่าว่าที่สาวัตถีก็ วางกองไว้ตรงนั้นอย่าเอา พาไปที่เชตวัน ท่านสอนให้ปล่อยวาง ปล่อยวางจะปล่อยวางได้นี่ต้องมีสตินะ มีสติ แต่เป็นเพราะเราไม่มีสตินะเราก็จึงไปแบกเอาคำ ต่อว่าด่าทอต่างๆ ให้มันมาทำร้ายจิตใจเรา หรือไม่ก็ไปจดจ่อ กับสิ่งที่มากระทบทั้งที่ นะ ไม่พอใจ กับสิ่งนั้นเช่นเสียงดังกระทบ เสียงฝนตกกระทบหลังคา หรือว่าเสียงหมาเห่า ไม่ชอบ ไม่อยากได้ยินนะแต่ก็ใจมันก็เผลอไปจดจ่อ ปักตรึงอยู่ตรงนั้น มันก็ยิ่งเกิดความทุกข์ ยิ่งเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา นี่เพราะขาดสติ แต่ถ้าเรามีสติรักษาใจนะไม่ว่ามีอะไรมากระทบกายเนี่ย ใจมันก็ไม่กระเพื่อม ตามไปด้วย แม้ว่าจะเป็นเสียง ต่อว่าด่าทอก็ตาม ยิ่งถ้าหากว่ามีปัญญานะ เข้าใจเรื่องของ โลกธรรมเข้าใจเรื่องของสัจธรรมความจริง นะ เจอคำต่อว่าด่าทอก็ ไม่ได้รู้สึกสะดุ้งสะเทือนหรือใจกระเพื่อมแต่อย่างใด นะ ทั้งที่ได้เห็นได้ยินนะเต็มหูได้ เห็นเต็มตาได้ยินเต็มหูนะแต่ว่า ใจไม่เป็นทุกข์ มีเรื่องเล่านะเกี่ยวกับ พระอาจารย์ทองรัตน์นะ ท่านเป็น ศิษย์ อาวุโสเนี่ยของหลวงปู่มั่น แต่ว่าท่านเนี่ยมีกิริยาอาการที่ไม่ค่อยเหมือนพระรูปอื่นนะ ท่านก็ค่อนข้างจะโผงผาง บางทีก็เอะอะมะเทิง มีคราวหนึ่งท่านไป อยู่ที่วัดวัดหนึ่งนะแล้วก็ออกไปบิณฑบาต ท่านก็ไปชักชวนชาวบ้าน บางบ้านนะที่ ไม่ค่อยสนใจใฝ่ทำบุญเนี่ยให้มาใส่บาตร นะท่านก็พูดตรงๆอยากให้เขาได้รู้จักให้การให้ทาน ก็มีชาวบ้านบางคนเนี่ยไม่พอใจนะ เห็นว่าพระไม่ควรทำอย่างนั้นนะ ไม่สำรวมเลย มีวันหนึ่งท่านออกไปบิณฑบาตกับเณรนะ ชาวบ้านคนนั้นก็ หย่อน บาตรสนเท่เนี่ย ใส่ลงไปในบาตรของท่าน ท่านก็รู้นะพอท่านกลับมาที่วัดนี่ท่านก็ ครองจีวรผ้าสังฆาติอย่างดีเลย แล้วก็เรียกเณรมาบอกว่าเณร ช่วยอ่านให้ฟังหน่อย นะ เอาไปอ่านซะ อมฤตธรรมนะเนี่ย เทวดาเขาใส่บาตรมา หาฟังยากนะเนี่ย อันเณรก็อ่านตามที่ท่านสั่ง ข้อความนั้นก็มีว่าเนี่ย เจ้าผีบ้านะ เป็นพระเป็นเจ้าแต่ไม่สำรวมไม่มีศีล ไม่มีวินัย ประจบสอพอ ชาวบ้านขอข้าวเขา พระแบบนี้ไม่น่านับถือ แม้จะเดินดินเหาะเหินเดินอากาศได้ก็ไม่น่านับถือ ให้รีบออกไปจากวัดนะไม่งั้นจะเอาตะกั่วมาฝาก โอ้ขู่ขนาดนี้เลยนะ ทั้งด่าทั้งขู่ด้วย อาจารย์ท่านไม่โกรธเลยนะ ท่านไม่โกรธท่านกลับยิ้มนะ แล้วก็ บอกเณรว่าโอ้ย นะ ของดีนะเนี่ยนะ เพิ่งรู้วันนี้เองนะโลกธรรมแปดเป็นอย่างนี้ เคยแต่ได้ยินมาว่า โลกธรรมแปดคือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ นะวันนี้ได้เห็นแก่นธรรมเลยนะ ของดีนะเนี่ยนะ เก็บเอาไว้นะเณรเก็บไว้ ใต้ฐานพระพุทธรูปเลย นะ คือนอกจากท่านไม่โกรธแล้วนะ ทั้งที่เขาขู่เนี่ยจะเอาปืนมาไล่ท่าน ท่านกลับเห็นว่าเป็นของดีด้วยซ้ำนะ เป็นอมฤตธรรมจากเทวดาเลย แล้วก็เอามาใช้เป็นเครื่องเป็นวัตถุสอนธรรมนะสอนเณรให้รู้จักโลกธรรมแปด นะ นี่ที่ท่านไม่โกรธนะเพราะว่าท่านมีสติแล้วก็มีปัญญา นะ อย่าไปคิดว่าพอมี คนทั่วไปเข้าใจว่าเนี่ยถ้า มีเสียงด่า มากระทบหูเมื่อไหร่ก็ต้องโกรธเมื่อนั้น อันที่ไม่ใช่หรอก มันจะโกรธหรือไม่เนี่ยขึ้นว่ามีสติมีปัญญาหรือเปล่า นะ คนบางคนนี่เขาด่าเราเต็มหูเลย แต่ทำไมเราไม่โกรธนะ เพราะเราไม่ถือที่เราไม่ถือเพราะอะไรเพราะว่า เขาเป็นคนเมาเขาเป็นคนบ้านะ บางทีเรากำลังซื้อของอยู่ริมถนนมีคนมาชนหลัง จนเรา ถลาเลย โกรธมากนะ แต่พอหันไปมอง ก็หายโกรธเลยนะเพราะว่าเป็นคนตาบอดมาชน นะ ไม่โกรธเพราะอะไรนะเพราะว่าไม่ถือนะ ไม่ใช่ว่าพอชนปุ๊บนี่ จะโกรธปั๊บ นะ หรือว่าได้ยินเขาด่าปุ๊บนี่จะโกรธปั๊บ นะ อาจจะโกรธ แต่พอรู้ว่า เขาเป็นคนเมาเขาเป็นคนบ้า ก็หายโกรธเลย หรือบางคนนี่สติไวเร็วกว่านั้นนะ แม้มีอะไรมากระทบนะแต่ก็รู้ทัน นะ ใจไม่กระเทือน การที่มี ธรรมะเป็นเครื่องรักษาใจนี่สำคัญมากเลย โดยเฉพาะการมีสติ เพราะสตินี่ก็จะเป็นนะ สิ่งหนุนให้เกิดปัญญาตามมา ปัญญาคือความเข้าใจสัจธรรมความจริง เข้าใจในเรื่องโลกธรรมแปดเข้าใจในเรื่องของความไม่เที่ยง ความผันผวนแปรปรวนที่เราเรียกว่าไตรลักษณ์ซึ่งก็มีทั้งอนิจจังทุกขังและอนัตตา ถ้ามีสติและปัญญางั้นเนี่ยนะ แม้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ กับกาย แม้ว่าจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นนะกับทรัพย์สมบัติของเรานะแต่ว่า มันก็ไม่ทำให้ใจเป็นทุกข์ เพราะว่าสิ่งที่กระทบกายเนี่ย มันเป็นคนละเรื่องกับ สิ่งที่กระทบใจ อย่างมีคราวหนึ่งเนี่ยหลวงปู่บุตรดาเนี่ยท่าน ได้รับนิมนต์ไปฉัน กับพระ หลายรูปเลยทีเดียว โยมเขานิมนต์ไปทำบุญ บอกว่าอาหารนี่เป็นพิษนะ อาหารเป็นพิษนี่ บอกว่าพระหลายรูปนี่เรียกว่าแทบทั้งหมดเลยแหละ นะ อาเจียนจนอ่อนเพลียไม่มีแรงเลย ต้องนอนเลยนะ แต่หลวงปู่บุดานี่ท่าน กลับยังคุยกับญาติโยมได้ฉันเสร็จก็คุยกับญาติโยม บางครั้งก็ เอากระโถนออกมาอาเจียน แล้วก็คุยต่อ โอ้ญาติโยมนี่ ประหลาดใจมากนะพระหนุ่มๆอายุน้อยกว่าท่าน หมดสภาพไปแล้วนะแต่หลวงปู่บุดดานี่ท่าน คุยกับญาติโยมได้ เป็นปกติมีอาการอยู่บ้าง ก็เลยมีคนถามท่าน ว่าท่านทำได้อย่างไร ท่านก็อธิบายว่าเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยธาตุสี่ เวลาเจอยาเบื่อยาเมามันก็มีอาการต่างๆนานาอย่างนี้แหละ แต่ว่าใจเนี่ยมันไม่ได้โดนด้วย นะ มันก็เลยไม่เป็นอะไร นะ กายกับใจนี่มันคนละเรื่องกันจะเอามารวมกัน นะ คือแม้จะมีสิ่งที่มากระทบกายเนี่ยแต่ว่ามันไม่กระเทือนถึงใจเนี่ยนะ เพราะใจนี่มีเครื่องรักษา นะ ไม่ใช่ว่าพอป่วยกายแล้วเนี่ยใจมันจะป่วยเป็นอัตโนมัติทันที ไม่ใช่ว่าพอมี เสียงด่าว่ากระทบหูใจมันจะเป็นทุกข์ทันที นะ ไม่ใช่นะ เพราะว่า สิ่งที่มากระทบกาย มันก็เรื่องหนึ่ง เสียงที่กระทบหูก็อันหนึ่ง นะส่วนใจจะกระเพื่อมหรือไม่เนี่ย มันอยู่ที่ว่านะมีเครื่องรักษามีสติหรือเปล่า ถ้ามีสติเป็นเครื่องรักษา หรือมีปัญญานะ ที่ ทำให้เข้าใจความจริง นะของกายและใจ มันก็ไม่เป็นทุกข์นะ อย่างเช่นนะเวลาปวดเนี่ย กายมันปวดก็เห็นความปวด นะ แต่ว่าไม่ค่อยไปเป็นผู้ปวดนะ อันนี้ใจมันก็ไม่ทุกข์ เห็นความปวดไม่เป็นผู้ปวด นะเมื่อไม่เป็นผู้ปวดหรือไม่มีความสุขกูปวดในใจมันก็ไม่ทุกข์ หรือว่า ไปเห็นว่ากายนี้นะ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อันนี้เป็นเรื่องของปัญญาแล้ว เห็นว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรากายมันจะกระเพื่อมกายมันจะกระเทือนกายมันจะป่วยยังไง ใจก็ไม่เป็นทุกข์นะ เพราะไม่ได้มีความยึดมั่นนะในกายนี้ หรือว่าถ้าเข้าใจความจริงว่ามันไม่มีตัวกู ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแต่รูปกับนามมีแต่กายกับใจ เมื่อกายป่วย หรือกายปวดนะ มันก็ไม่มีกูปวดเกิดขึ้น ไม่มีกูไปเป็นเจ้าของความปวดนั้น เพราะเห็นว่ามันไม่มีกูตั้งแต่แรก เมื่อไม่มีกูปวด นะใจมันจะเป็นทุกข์ได้อย่างไร อันนี้เราเป็นสติเป็นเพราะจิตเนี่ยมันมีเครื่องรักษา นะทั้งสติและปัญญา นี่ถ้า จิตมีสติและปัญญาเป็นเครื่องรักษา มันเจออะไรไม่ว่าอะไรมา กระทบก็ไม่กระเทือนถึงใจ นะ แล้วก็ไม่กลัวด้วยนะ ว่าจะมีอะไรมา กระทบหรือจะมีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้น กับกาย หรือว่ากับสิ่งที่เกี่ยวข้องด้วย เรียกว่า สามารถจะ ทรงจิตรักษาใจให้เป็นปกติได้ไม่ว่าอะไร เกิดขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะ ขึ้นหรือลง นะ ฝนตกแดดออกน้ำท่วมฝนแล้ง ก็ตาม มีพระอรหันต์รูปหนึ่งนั้นในสมัยพุทธกาลที่ท่านสุพูดนะ ท่านได้พูดเป็นคาถานะ เกี่ยวกับฝนนี่แหละนะ ท่านบอกว่าเนี่ย ฝนฟ้าเวลาหกนะ จะตกก็ตกเถิดนะ อันตรายภายนอกไม่มีแก่เราแล้วเพราะว่าเราปิดประตู ลั่นหน้าต่างไว้อย่างดี เทพยดาจะบันดาลฝนตกก็ตกเถิดนะ อันตรายภายในไม่มีแก่เราแล้วเพราะว่าจิต ของเรานะ รักษาไว้อย่างดีแล้วนะ เพราะฉะนั้นฝนจะตกก็ตกให้ทั่วถึงเถิด คือถ้าไม่กลัวฝนนะ ไม่กลัวฝนเพราะว่าเรือน หรือกุฏิของท่านนะ มุงบังไว้ดีแล้ว ปิดประตูหน้าต่างแน่นหนาแล้ว แล้วก็ไม่กลัวความทุกข์ ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าจิตเนี่ยมีเครื่องรักษาแล้ว ที่จริงท่านคงพูดท่านพูดนี่คงไม่ได้หมายถึงฝนอย่างเดียวนะท่านยังหมายถึงเหตุการณ์ต่างๆนะที่เราเรียกว่า อนิถารมณ์ด้วยเหตุร้ายที่ไม่พึงประสงค์จะเกิดขึ้นยังไง ก็เกิดไปเถอะนะ เราไม่กลัวเพราะว่า จิตของเรารักษาไว้ดีแล้วเนี่ยท่านใช้คำว่าอันตรายภายในอันตรายภายในก็อย่างที่ได้พูดตั้งแต่ตอนต้น ความทุกข์ใจความโกรธความเกลียดความ เศร้า ไม่สามารถจะทำอันตรายได้แก่ไม่สามารถทำอันตรายกับจิตใจท่านได้เพราะจิตใจท่าน มีเครื่องรักษาแล้ว ให้คนที่มีจิตรักษาไว้ดีแล้วนี่ ไม่กลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตน นะ เหตุร้ายที่ไม่พึงประสงค์เช่นความเจ็บป่วย นะหรือว่า ความผันผวนแปรปรวนของดินฟ้าอากาศหรือความสูญเสียพลัดพราก เหล่านี้เนี่ย ชาวโลกเนี่ยย่อมไม่ประสงค์นะไม่อยากให้เกิดขึ้น เพราะคิดว่า เกิดแล้วจะทำให้ใจเป็นทุกข์ นะแต่สำหรับพระอรหันต์อย่างพระสุภูตเนี่ยนะ สิ่งเหล่านั้นมันทำอะไรท่านไม่ได้ ทำอะไรจิตใจท่านไม่ได้เพราะว่าจิตใจท่าน มีเครื่องรักษาไว้อย่างดีแล้ว ถ้าเรารักษาจิตของเราได้อย่างนั้นหรือว่าเรา สามารถที่จะพัฒนาจิตของเราเนี่ย พัฒนาสติเจริญปัญญาให้มีเครื่องรักษาใจได้อย่างนั้นเนี่ย เราก็ จะสามารถ เผชิญกับสิ่งต่างๆได้นะ ไม่ว่าบวกหรือลบนะขึ้นหรือลง ด้วยใจที่ปกตินะ คำนี้พุทธนี้นะเอากราบพระ